ตอนนี้ก็กำลังเรียนป.โทอยู่นะคะ พอมีโควิดเนี่ยทำให้เราต้องเรียนออนไลน์ทำให้แบบเราต้องอยู่หน้าจอคอมตลอดเวลา ร่างกายเราก็จะรู้สึกแบบอ่อนเพลียแบบไม่สดชื่นเลยเราก็เลยต้องมองหาตัวช่วยที่ทำให้ร่างกายสดชื่นกระปรี้กระเปร่า จนมาได้ตัวกาแฟ Showa Gold ตัวนี้ค่ะ ที่เป็นตัวช่วยเรื่องดูแลสุขภาพทำให้ร่างกายเราแบบสดชื่น แล้วก็ไม่ต้องกลับไปคุมน้ำหนักเหมือนเมื่อก่อน ช่วงแรกๆเนี่ยแทบจะเป็นหมูนั่งอุดอู้อยู่แต่หน้าจอทั้งวันเลยค่ะ เพราะว่าเรียนหนักมาก 3-4 ชั่วโมงเราไม่ได้ลุกไปไหนเลยอะลุกไปไกลสุดก็แค่แบบชงกาแฟค่ะ เมื่อก่อนนะเราชอบดื่มกาแฟ 3 in 1 เพราะว่ามันชงง่ายแล้วก็มีรสชาติหวานมันนะคะ เราแบบเสพติดน้ำตาลนะคะน้ำตาลไม่ได้ ชีวิตเราก็มีอยู่แค่นี้ค่ะ กินจุกจิกดื่มกาแฟแล้วก็เรียนเรียนเรียนผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยก็คือแก้มเนี่ยค่ะดูสิแบบโอ้หน้าเราบานนะขนาดแฟนเรายังล้อเลยอะว่าเราแบบโอ้หน้าใหญ่อะไรเงี้ยเวลาถ่ายรูปออกมามันก็จะแบบหามุมยากอะมันก็เลยทำให้เราไม่มั่นใจ จากเมื่อก่อนเนี่ยชอบเอารูปเก่าๆมาลงโซเชียลมโนว่าฉันหุ่นสวย ตอนนี้เริ่มกล้าเผยตัวเองในโลกโซเชียลแล้วค่ะ เพราะว่าได้ Showa Gold ดูแล Showa Gold คือกาแฟ freeze dry ยี่ห้อเดียวที่เราเลือกและมั่นใจมาโดยตลอด เพราะมันแทบจะทำให้เราไม่ต้องกลับไปคุมอาหารเหมือนเมื่อก่อนเลยอะค่ะ หมดห่วงเรื่องความอ้วน ดื่มได้อย่างชิลๆ เพราะไม่มีไขมันทรานส์และคอเลสเตอรอลดีต่อสุขภาพอีกด้วยค่ะ แล้วแบบนี้จะให้เปลี่ยนใจไปดื่มยี่ห้ออื่นได้ยังไงอะคะ ได้ทั้งดูแลสุขภาพและรสชาติกลมกล่อม